ผู้ที่มีผลการฝึกดีเด่นในแต่ละตำแหน่งหน้าที่ ซึ่งจะเป็นกำลังหลัก ที่จะได้นำความรู้กลับไปขยายผลการฝึก
พลโทปราโมท พรหมอินทร์แม่ทัพน้อยที่สี่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าประธานในพิธีที่เคารพ
มวลปาสีมัด นายใหญ่วิเชียร ผ่องสกุล สังกัดกองร้อยอาสารักษาดินแดน โครุที่หก สมาชิก
ก็รู้สึก ยินดีนะครับที่ได้รับ เข้ารับการฝึกในหลักสูตรครั้งนี้นะครับก็เจอคุณครูหมวกแดงทุกนายทุกท่านนะครับก็เป็นครูที่ใจดีนะครับให้ความรู้ ในทุกด้านนะครับไม่ว่าจะนักเรียนอาจจะมีหลับ คิดตามครูบ้างก็ได้นะครับแต่ก็ทุกคนก็มีความตั้งใจในการเรียนที่จะเอาความรู้ ที่จะรับในครั้งนี้นะครับกลับไปต่อยอด ขยายผลในแต่ละสังกัดของตัวเองครับขอบคุณครูทุกคนครับ
ถ้าเราเผลอนิดเดียวก็พลาด เพราะนั้นพวกเราก็เหมือนกัน ต้องไม่ประมาท นะ การอยู่รอดในสนามรบเนี่ยถือว่าสำคัญที่สุด
อะไรที่ผมทำเกินเลยไปนะครับ ผมก็จะมีคำพูดอยู่อย่างเดียวนะครับ ขอโทษนะครับแล้วก็ขอโทษนะครับ
แยกย้ายกันกลับถิ่นฐานและเรื่องราวต่อไปนะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีความตั้งใจ
นำไปใช้นะครับในพื้นที่เพราะสุดท้าย พวกท่านจะเป็นกำลังหลัก
พวกเราในวันนี้ก็เปรียบเสมือนเหล็ก ที่นี่คือสถานีที่ล้อมเหล็กให้มันละลายให้เป็นหนึ่ง
คำว่าลาใช่หาย้ำเพียงคำจาก มีความหมายกว่านั้นมากหลายพันเท่า แทนความรักความห่วงจากใจเรา แทนความเศร้าความหวงความห่วงใย คนแปลกหน้ามาที่นี่หลายวันก่อน รับคำสอนรับสุขรับทุกข์ท่วน ใครยินดีกินร้ายใจประมวล จำแต่ส่วนที่ดีไว้อภัยกัน มาวันนี้คนคุ้นหน้าจะลาลับ วันใดกลับมิอาจจะคาดฝัน เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน แต่บัดนี้ถึงวันต้องจากลา หากพวกเราไปได้ดียินดีด้วย เอาใจช่วยไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน จะรักศิษย์ทุกคนล้นหัวใจ ขอเพียงใครสักคนคิดถึงครู